สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะ สวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ g/j สำหรับกราฟ g/j แท่ง day นั้นจบแดงนะคะ ต้องบอกว่ามีแรง sell มานะคะ แต่อยู่ area แนวรับเนาะ ไป sell ต้องไป sell ต้านนะคะ ไปดูที่ time frame เอช สี่ ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น time frame เอช สี่ กดมาที่ area แนวรับ time frame เอช สี่ นะคะ ถ้าตรงนี้ลงไม่ได้จะโยกดันราคาขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เอช หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้าน เอช สี่ นะคะ ขออภัยเป็นรับ เอช สี่ ตรงนี้จะเป็นรับ เอช สี่ นะคะ ถ้าเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นรับ เอช สี่ แน่นอนถ้าจะ sell ไป sell บนนะ เพราะมันเป็นรับนะคะโค้ชแพมแนะนำว่าวันนี้ day มองอะไร day มอง sell แต่ต้อง sell บน เพราะว่ากราฟนั้นนะคะ มีแรง sell ตรงนี้มันจะเป็นแนวรับ พอเป็นแนวรับมันโอกาสมันจะโยกขึ้นแบบนี้นะคะ แต่โค้ชแพมแนะนำว่านะคะ เนื่องจากกราฟนั้นมีแรง sell มากนะคะ sell sell ที่บน เพราะว่าบางทีสมมติว่าอย่าง เอช สี่ นะคะโอเค บอกว่าแนวรับก็จริงนะคะ แต่ชุดนี้มันเป็นชุดแนวรับ อ่ะสมมติว่าเขาทะลุมารับตรงนี้แล้ว แล้วเผื่อเผื่อนะคะ เผื่อว่าลงต่อได้นะคะ เพราะว่ายังมีแรง sell ต่อเนื่องนะคะ เช้านี้ถ้าสมมติว่าเขาลงมารับแล้วลงไม่ได้อาจจะมีการโยกบนนะ ดังนั้นก็อย่างที่บอกว่า sell ให้ sell บนอย่า sell ล่างนะคะ อย่างน้อยคุณก็ได้เปรียบลากน้อยได้กำไรนะคะตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับค่ะ อาจจะมีการโยกนะคะ อยู่ที่ว่ารับหนึ่งรับสอง แต่เนื่องจากกราฟมีแรง sell นะคะก็แพมแนะนำว่ารอ sell บนนะคะ นี่คือแผนการเทรดของคู่ g/j ในเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอให้ท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์